อ่อมกะปูอีนางไปก้นเนี่ยนะยาย
อืม
อันนี้น้ำพริกอันแม่ดองป้อย <laughs> แม่ดองป้อยข่อยจากอุดรส่งมาให้
โอ้
หอมแมงดาน้ำเด้อยาย
เจ๊โอ้ยแต่แซ่บแท้
เผ็ดพอดี นี่แม่จิ้มเบิ่งไป
กิน
เจ้
แล้ว
กิน
กินโอ้ยสวัสดีจ้ะพี่น้องมากินข้าวนำกันนี่อ่อมกะปูจ้ะ น้องไปอ่อมกะปูนี่อันครัวบวบ อันนี้ปลาแดกบองกับหน่อไม้เสริม มันใช่ผักหยังแน่เนี่ยฮะ
ผักชี
ชี
พี่แม่
ชีลาวกับหอม
อ๋อแจ่วแมงดาแซ่บแซ่บหอม
ปลาแดกออกกินแมงดาน้อยๆแซ่บ
อืมปลาแดกก็แซ่บแมงดา
ก็นำไปเสริมถือกันปานหยังล่ะ
อืม
หอมหอมจ้ะ แซ่บเด้อละตี
แซ่บแซ่บ
แซ่บเด้อยาย
เพิ่นห้อยยายือตุ้ยขึ้นหาดถ้วยขึ้นไป <laughs> แซ่บอยู่ข้อยซิมคำเดียวข้อยก็ว่าแซ่บ
เออขอยตุ้ยหลายเที่ยแล้วขอยตุ้ยเอาคลิปกัน ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ดองปลอมๆ
หอมแมงดาเฮียน
เจ้าเราซื้อปลอมๆอยู่ติ
อันละซื้อนฤมลเจ้าก็เอิ้นนฤมลติซั่นน่ะคันเจ้าบ่เอิ้นปอมๆก็ซื้อในนั่นแล้วก็ซื้อปอมๆ
จักแล้ว
มันม่วนโพดนะลืมมน
<laughs>
กินได้ไหม ผักกระเดาจากล่องเบิ่งเจ้
ผักกะเดาอืม
เอาล่องเบิ่ง
อืมมันกินกับอันนี้หัง
มันแซ่บจ้ะ
บ่
ต้น
สิเข้า
ขม
บ่จะ
กันดีอืม
บ่ขมดอก
ขมบ่ขมก็มี
บ่บ่
ปักมะละหมู่นั่นเอามาห่าวไปหยัง
ต้นขม
พี่นางออมกระปูแซ่บแซ่บ
อืม
ปูก็มัน
อืม
อืม
แซ่บ หอมไหม
กินนั้นหมดคาบเดียวอย่ามันเหลือเด้อ
โหหอมหอม
อย่ามื้ออื่นก็บ่แซ่บ
อืม ต้นเอานี้อีหนึ่ง
หอมบ่ล่ะผักกะเดา
บ่
บ่ผมดอกแม่กินเลย เจ้าคือไปเสียงไว้พุ่น
เอาบ่กินเยอะเอาก็บ่ยังว่าง
ใครมากินนะกินแต่บวบ
ข้าวต้มมื้อเช้านี่บ่ได้อุ่นแม่นบ่ยาย
บ่อุ่นแล้วนี่
ติ
ตอนนี้อุ่นน้ำหันเด้
อืม
กินข้าวแซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง
กินได้เด้อเนี่ย
คำมาเฮ็ดแนวกินน้ำบ่ทันนี่
อืม
หิวข้าวหิวข้าว
ดูทรงผมกำลังจะยาวอีกนะคะ ทรงผมกำลังจะได้แต่งใหม่อีกแล้ว <laughs>
ก็สะอ่อน ก็เดือบองครับ ผัดบวบหรือเชื่อมบวบแม่ ผัดบวบหรือเชื่อมบวบ
ออกหวานนะมันแซ่บ
บวบเยี่ยมบวชบวบ
เด้
อืม
มักแบบไหน
มักได้ละมักแบบนี้นะ
อืมออกหวานๆจักหน่อยแซ่บ
ผักซี่ลาวเฮาผักซี่ลาวผักซี่ไทย จนฮอดลูกลูกไปแล้วก็ได้ ก็สิแว่ไปเอาข้าวมาใส่อีกว่ามันค้ำหน่อย
เคยกินคำใหญ่ก็บ่เต็มปากแล้ว ส้มปลาก็ยังอยู่สองห่ออยู่เลยยายพร
ปูนี่แหละมันบ่คือปูก้นกวนนี่หอม
อ่ะปูนาแล้งมันก็แซ่บมันเออ
แซ่บแม่นบ่แม่
อืม
บ่คือปู
หอม
มันหอมหอมหอม
ซอน ปูบ่คือปูใส่ใส่สอนเด้ปูก้นมันมันจ้ะ
อืม
ถ้าเบิ่งไปหยังติโตละจักบาทปีเนี่ย
โอ้ยแบบก้นแหกก็บอก <laughs> จะไปหา
อ้า
บ่ไหว
อืม
แม่นอยู่แม่
ก้นบ่ไหว
บ่แม่นอีนางเด้อ ข้อย
ได้กินน้ำอีนาง
เออข้อยก็ย้ายยืนนี่หั้งแล้วซาดซะ
อีนางเก่ง อีนางเก่งเก่งมาก
ข้อยอยากข้อยก็สิสั่งยายผมพู้นแหล้วสั่งยายมาพู้นแหล้ว
ตัวละ2 บาทได้มาตรฐานโลกกับใครนะ
ตำขายถุงนี้10 บาท
50ค่ะ
ก็คือใจงี้
คุณไปเอามาแต่ไส20ฉันซื้อมาซื้อกิน50จ้าจ้า
เผื่อว่าไม่มี
ว้าย
ทุกมือนี่บ่มีแล้ว20อ่ะ
ถุงละ50 บาท
อันนี้ผมไปซื้อแม่มน่ะ
บ่ซื้อดอกเจ้าน่ะเจ้าบ่ได้ซื้อจักเที่ย
สุดยอดอันสุดยอดอันน้ำพริกปลาแดก
แม่นหอมเฮียนข้อยนั่นเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ส่งมาให้
อืม
ให้ได้บุญหลายๆเด้อจ้าเด้อลำๆรวยๆเด้อด้วยใจบริสุทธิ์ใจซื่อ ขอบคุณหลายๆ แต่ว่าขอบคุณอันน้ำหนักเกินอัตรามาดูแลข่อยในเด้อดองแล้วขอบคุณหลายๆค่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆพี่น้อง